สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าที่ เข้ามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้ามื้อนี้ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดือนเมษายนจ้ามื้อนี้วันพุธกะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชม ลาวพัฒนาของมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวัน จันทร์กันก่อนจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่ยี่สิบสอง สำหรับสุดเด่นจะให้ไปที่เด่น สามห้าวิ่งลูด สำหรับผลจะหกตัวคือ หนึ่งหก เก้าสี่ เก้าศูนย์ สำหรับ หนึ่งหกลางหกตัวของเฮาผ่านไป สำหรับลางสุดสี่ตัวเนาะลางทั่วไปคือเก้าสี่ เก้าสี่แนวทางของเฮามาตรงๆจ้าอ่าปังอีกแล้วเด้อจ้าสำหรับ ขอเปลี่ยนปากกาก่อนเด้อจ้านิดนึง เก้าสี่แนวทางของเฮามาตรงๆแต่ว่าแอดจอยเน้นผิดตัวเนาะอยู่ในชุดกันจ้า สำหรับตัวเน้นขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้เน้นบ่เข้าสำหรับสามตัวบนคือสี่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สุดกันปังเนาะจ้ะแต่ว่าบ่มีเก้าศูนย์เนาะโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้ะแอดจอยมื้อนี้ข้ามเก้าศูนย์ ดันมาเก้าศูนย์อีกเนาะจ้ะบนสำหรับสุด สุดเด่นของเฮานี่พลาดไปเนาะจ้ะสุดเด่นวิ่งดูดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะอ่าสูตรกันนี่ถือว่าปังมาสองงวดติดแล้วเนาะจ้ะสำหรับสูตรกันของเฮางวดนี้มาตรงๆเก้าสี่ล่างจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮานี่ถือว่าโอเคเนาะจ้ะวันที่สิบสองบนล่างวันที่สิบเก้าล่างชุดกันวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์ มาล่างเก้าสี่ชุดกันตรงๆอ่าตามนี้เลยเนาะจ้ะกะตามตอนละกันจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของวันพุธวันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่จ้ะโอ้โหมื้อนี้วันเดือนสวยจ้ะวันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่ แนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็จังค่อยตามจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ แนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจ้ะอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า โอ้สำหรับ วันที่ยี่สิบสองสายแอดจอยเอา เอาเก่าขึ้นไปเป็นชุดเด่นถือว่าเขาเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อนี่ โอ้โหแต่ว่าเลือกตัวเด่นผิดตัวไปหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าชุดกันของแอดจอยกับเป็นเลขเด่นอีกตัวหนึ่งคือกันจ้ะเพราะว่า แนวทางที่แอดจอยให้ที่ ให้สูตรกันด้วยก็เพราะว่า กันก็คือเป็นเลขเด่นอีก ตัวหนึ่งคือกันเพราะว่าแนวทางของแอดจอยนี่คือสิคำนวณได้เลขเด่นออกมาสามตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเอามาให้อยู่ในชุดกันแต่ว่าจับให้แค่สามคู่ จับเลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดผิดตัวไปหน่อยเนาะจ้ะถ้าเอาเก้าขึ้นไปเป็นเลขเด่นนี่ถือว่าปังบนล่างเลยตรงๆเนาะจ้ะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ให้ไปที่เด่นสำหรับสุดเด่นวิ่งรูดให้ไปที่เด่นแปดกับสองวิ่งรูดจ้ะ สายวิ่งสายรูดเด้อจ้ะเด้อถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งจ้ะเด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวจับคู่แปดมี แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ตามด้วยแปดสาม อ่านี่คือเด่นแปดวิ่งรูดแปดสำหรับเด่นสองวิ่งรูดสองจับคู่ไปที่สองสาม สองสี่ สองห้า สองหกตามด้วยสองเจ็ด สำหรับตัวกันจ้าสามสี่อย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจ้าเด้อ สามห้า สามหก สำหรับสามตัวจ้าสามตัวงวดก่อนพลาดไปเนาะ สองแปดสาม เก้าแปดสอง สามหกสอง แปดศูนย์สาม โอ้โห อ่ะเบิ่งออกกันอยู่เนาะจ้ะ อันนี้คือสูตรสามตัวบนจะมี สองแปดสามเก้าแปดสองสามหกสอง ตามด้วยแปดศูนย์สาม สำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวบนแอดจอยเน้นไปที่สามหกสอง กับ สองแปดสาม สำหรับสูตรกันเน้นไปที่สามหก เด่นสองวิ่งรูดสองเน้นไปที่สองหก สองห้า แปดหนึ่ง ตามด้วยแปดสาม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบจ้างค่อยตามจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอให้ปังๆละกันจ้ามื้อนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันจะฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้เราจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า